สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดียามเช้าๆ พี่น้อง มื้อนี้เข้าครัว เข้าครัวพี่น้องเอ้ย เข้าครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้อง สู่เฒ่าแม่กินมื้อนี้ หม้อยังแม่นะ หม้อน้อยนะ เฉพาะของหา
เคยจี้ใส่น้ำหมกข้าวปุ้นออกแล้วเขาเข้ามาแล้วเขาใส่ในหม้อนี่
อ๋อ เข้าครัวสิแกงปลาดุกพี่น้องเนาะ ปลาดุกอุ้ย เห็นบ่พี่น้อง ดุกอุ้ย ดุกอุ้ย วัตถุดิบเฮาก็ได้มีนี่พี่น้อง หัวสิงไค กะหมากบวบ กับผักพี่น้องนี่เนาะ
ผักตู้เอาอยู่
มีบ่
มีแล้วอยู่ทุ่งอยู่หนองเฮา
ปลาคืออยู่ไกลแท้
ไกล
เดี๋ยวสิโลดแล่นลงไปเอาดอก
เพื่อเจ้าอันนี้ก็พอดีแล้ว
อันนี้ผักยอดบวบพี่น้อง แล้วก็ผักนางเลิศ เฮาสิอ่อมใส่กันเนาะ เดี๋ยวเฮาคั่วปลาก่อนพี่น้องเนาะ เดี๋ยวตอนปรุงเฮาจังสิให้เบิ่งอีกพี่น้อง ลงไปเก็บผักนางตู่ก่อนพี่น้องเนาะ ถ้าแม่ว่ามีอยู่ อยู่สวนเฮา อยู่หนองเพิ่นว่า เก็บผักคุณตู่ซะก่อน แดดแจ่มแต่เช้าเลยพี่น้องมื้อนี้ ปาดโธ่ น้ำหนองสระเต็มทีบเลย ปาดพี่น้องเอ้ย เต็มตึ้ง น้ำเต็มหนองเลย จักอยู่หว่างใดผู้ผักนางตู่ ต้นบ่ใหญ่ปานใดเฒ่าแม่วะ อันนี้บุรพาไปจากทางเขานะ ย่างหาจนเมื่อยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ผักอันนะ ผักบุรพา โอ้ย หญ้าเฮางามขนาด ยังบ่ทันมีเวลาได้ลงมาตัดให้งัวเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเก็บผักนางตู่ก่อนพี่น้อง นี่ต้นน้อยๆ นี่ บ้งกัด เฮ้ย เมื่อยเมื่อยเมื่อย แม่มา เฒ่าแม่ค้างหม้อเรียบร้อย
ค้างซื่อ ค้างน้ำมัน น้ำเดือด
<laughs> เฒ่าแม่คั่วแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย มาแต่เก็บผัก เอ้า ผักเพิ่นก็หาจนเมื่อยแม่
นี่ เออ มันบ่ใหญ่ ทันใหญ่ เจ้าเด็ด ข่อยเด็ด
เด้ เฒ่าแม่คั่วแล้วพี่น้อง
คั่วไว้ถ่า
ตั้งน้ำถ่าพุดอกเลยนี่ อาดเถอะ หัวสิงไคลงก่อนพี่น้อง
พ่อบ่หัวนี่
ตามด้วยเกลือ
ใบอันมะหูดบ่กาวบ่
บ่ใส่แล้วแม่ ได้ผักนางตู่แล้วก็บ่เอา
แซ่บ
น้ำเดือดได้ที่พี่น้อง เอาปลาลงก่อน ปลาดุกยามเนี่ยเพิ่นอยากนานเปื่อยแหน่จักหน่อย บ่คืออันยามเฮาเกี่ยวข้าวเด้ เอากึดไว้ก่อนหน่อยนึงเนาะ จังปรุงพี่น้องเอ้ย ให้น้ำเดือดจังลวกปลาแดกใส่
ดอกไม้ขายปลาแดก ขึ้นชื่ออยู่วันอาทิตย์จักก่อน
บวบเฒ่าแม่ มียอดบวบนำพี่น้อง ผักนางเลิศพร้อม ผักนางตู่นำ แกงใส่กันมื้อนี้ โอ้ย คักแน่นอน ตำบักพริกก่อน ใส่จักหน่วยแม่ สี่ห้าหน่วยพุ้น หนึ่ง สอง สิบ่จวดจ้าดไปบ่ สี่ ห้า ห่วย บ่เผ็ดโพดบ่นี่
<laughs>
ฮะ
เน่า เน่าเบิดนะ
เอ้ย ของบ่น้อยๆ เน่าเนาะ หนอนเจาะ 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 พี่น้องเอ้ย เอา สอง สี่ หกหน่วยพอได้ไหม
เบิ่ง
นี่
โอ้ย บ่เผ็ดดอก
ฮะ
บ่เผ็ด
พริกอ่อนบ่ เอาใส่อีกซะ มันแม่ว่าบ่เผ็ดก็ใส่อีก
ใส่อีก
สิกินได้บ่ละบาดนี้
บ่
<laughs> ดูพี่น้อง ครึ่งครก
ได้ดอก
บ่สมดอกแม่ ลืมใส่ส้มพี่น้องเอ้ย เอาปลาลงก่อน อ้าว ขาม ลวกปลาแดกใส่พี่น้องเอ้ย ใหญ่ๆ พุ่นเนาะ อันนี้ก็เนาะ
สวยนะ
พริก นี่พี่น้องเอ้ย ผักลงพี่น้อง
ยอดหมากบวบแล้วก็ผักนางเลิศแล้วก็ผักกัน
ผักหมากบวบ
ยอดหมากบวบ
ยอดหมากบวบ
ยอด
หมากบวบแล้วก็ผักนางเลิศพี่น้องลงไป
แล้วก็หมากมัน
นี่ฝีมือไผก็บ่ท่อฝีมือแม่พี่น้องเอ้ย
แซ่บสิว่าแม่เด้อ
นั่นน่ะบ่แม่
เออ
แซ่บแน่นอนพี่น้องเนาะมื้อนี้ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ยังผักนางตู่พี่น้องตบท้าย แป้งนัวลงนำเพิ่นว่า พอเพิ่นว่า โอ้ เฒ่าแม่ก็หนักคือกันเด้อพี่น้องเอ้ย อย่ากินหลายเลยเด้อ FC ว่า เฒ่าแม่เอ้ย อย่ากินหลายเลยเด้อแป้งนัวนี่
ยังหนักหมด
ผักนางตู่ลงพี่น้อง โอ้ หอมเป็นตาแซ่บแต่บัดนี้ กรึบ แถมแถมแถมสำเร็จแล้วพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง กินข้าวเช้านำกันเด้อ
มาพี่น้องมา
กินสองแม่ลูกอีกคือเก่า
สองแม่ลูกคือเก่า สองแม่วะ แกงปลาดุกอุ้ยใส่หมากบวบพี่น้อง
แกงปลาดุกใส่หมากบวบ ใส่ยอดหมากบวบแน่ แล้วก็
แซ่บแน่นอน
ผักนางเลิศแน่
มีแจ่วจ้ำนำพี่น้องมื้อนี้เนาะ
ข้าวคั่วโหย
มาพี่น้องมา บ่ได้เว้าหลายใจห่าง กินข้าวเช้านำเฒ่าแม่เด้อพี่น้องเอ้ย สู่คู่สู่คน
มะขาม
มาเด้อเอื้อยเด้อ กินข้าวเช้านำน้องเด้อ
กันเด้อ ลูกสาวล่ะ มาเด้อ มาเด้อ เอื้อยน้องญาติพี่น้อง
สู่คู่สู่คน ผู้อยู่ใกล้และอยู่ไกลพี่น้อง ผู้อยู่เหนือและอยู่ใต้ อยู่เมืองไทย อยู่เมืองนอกก็มากินข้าวนำกันพี่น้อง สู่คู่สู่คน แซ่บแน่นอนมื้อนี้
ลุงตุ่นลุงว่า
ดูพี่น้องเอ้ย แมงวันหลายกระโดกกระเดี้ย มาเด้อพี่น้อง กินข้าวเช้านำกันมื้อนี้ แดด อากาศแดด อากาศดีแต่เช้าขนาดมื้อนี้
ไก่แม่เดียวก็จะขึ้นนั่น
มันหิวข้าวบ่ ขึ้นยังไง
หิวข้าวแล้ว
โอ้ย เป็นหวัดพี่น้องเอ้ย
อยากกินอะไรมา
อ่อมทำไมวะ ใส่ข้าวคั่วนำจักหน่อย
น้ำปลาดุกใส่ข้าวคั่วนำจักหน่อย แซ่บ
มันหอมนะแม่
นัว
แต่พอเลือดเข้าไปแห้งเป็นอ่อมครับ ตักกินเด้อ นี่ตอนซี้นมานี่ งัดใส่โลด
กินแล้วนะ
จ้ำแต่น้ำบ่มีเหื่อมีแฮงเลย คุ้มให้เพิ่นกินพี่น้องเอ้ย แต่อยากให้ลูกกิน ตอนนี้แซ่บแม่กินหมดแล้ว
มันใส่ข่านำ นัว ไก่เปิดพอกิน
เปื่อยคักเนาะ พี่น้องเอ้ย
แต่พอดีมันแพ้นั่นนะ มันจังพอกิน แพ้กระเพาะมัน ค่ะ
ป้านุ่ยบ่ได้เข้ามาพี่น้อง เพิ่นติดภารกิจ
ไก่เฮือนเพิ่น
เพิ่นมีเวียก ยังบ่ได้เข้ามา เพราะว่าบ้านเฮามีคนเสีย ใกล้กับเฮือนป้านุ่ย เพิ่นก็เลยไปซอยงานพี่น้อง
โอ้ หลานแต่ว่า หลานเขามาบ้าน แม่กับผู้ไปไก่เฮือนนี่
ผมก็ไป ผมก็ไป เอ้ย นัวนัว
ไปแพ้เจ้าของ มองบ่แพ้ก็บ่แพ้ เป็นใจละมอง บางหม่องไปลุกมากลุกก็บ่อยากได้ บางหม่องก็ธรรมดา เป็นอะไร
ฟังเสียงนกเสียงหนูไปนำพี่น้อง
นกหลายพี่น้องเอ้ย เต็มบ่ละ มันสิโดดบ่ละกระเบื้อง มันก็เขามานั่งอยู่นี่ ได้ยินเสียงลูกมันฮ้องจิบจับจิบจับ ฮ้องหาแม่มัน
ไก่ทาแม่กะ
เหลือสองโต
ยังสองแม่พี่น้องเอ้ย พระเขา
ตายเบิด 10 ปลายโต
โอ้ย
จะโตละโล โต 2 โล
แต่เสียดายไก่เนาะ
น้ำแล้วก็เอาอยู่นะ ถามยามใดก็ไก่ก็ยังหลายพี่ เอามาให้ สองสามมื้อนะเบิด
มันตายนะ
มันไว มันสิได้เงางอกแงก
คือว่าเพิ่นยินอยู่ว่าตายพรากมาหลายปีแล้ว
จักว่าเงาก็ติดไปเรื่อยๆ เลย
ตายแต่ปีก่อนๆ
ตายอยู่เรื่อย มันยังจะท่องคน
บ่ได้ว่าเพิ่นแต่เก่าก็ตายบ่
ตาย 2 ปีแล้ว
เออ มันบ่ได้มาฮอดเฮา
มันบ่ได้มาฮอดเฮา นั่นกับพระองค์กับผู้เรือจักโต ไก่บักไล่เอาขึ้นมาแต่ท่ง มันไว้อยู่ท่งผู้เจ้ามันหนีแล้วก็ขึ้นมาก็บ่เหลือจักโต เขาก็ได้
ไก่ตายพระพี่น้องเอ้ย เฒ่าแม่ก็ยังสองแม่
ก็มันพักมันไข้มันจังยัง
เออ
คันมันยัง
คันบ่พักก็บ่ยังครับ
ตัวนั้นน่ะติด มันบ่รอดตัวนั้น งกๆ งกๆ บ่โตนคอนสองสามมื้อมา แล้วก็เหลือ เกลือข้าวก็บ่กิน แล้วก็ไข้มา เอายาให้กิน
พักก็บ่ตายเนาะ
ตัวมันสิตาย ให้กินแห้งตายไว ตัวนี้นั่นให้กินแล้วบ่ตาย ยาดีท้อง ยาดีไข้ ปลาน้ำนมจาเด่นหอย ไม่กิน ให้กินบ่เบิด เออ ยาดีท้องบิดนำ
เฮาก็ยาให้คน
มันสิเป็น
แซ่บพี่น้อง
เขาจะดอกมันบ่ตายแล้วตอน
ปากบ่เป็นหยัง
เจ้าจะมาเอาคน ยังอยู่ ยังสองแม่ ช่วงนึงเพิ่นมันเป็นไห้เป็นมัด
มันก็พัง
งานเขาพัง ลูกมันจังว่ามันยัง ตายเบิด เอาดินไปโห้ยใส่ดินซีเมนต์
เข้าอยู่บ่
ที่คล้ายๆ แน่ จังว่าหายไปแน่ ก็ได้มันไก่น้อยเบิดล่ะ
อืม
ใหญ่ก็ตายได้นี่ ตัวได้ขึ้นก่อน
คันอันเป็นมัดนะ
น่าจะมึงก็ตาย มันกำปีก เข้าตัวใดละ
นี่ก็สิมันนี่แหละ
ติดกระดูกมัน
มักกินหัวมันเลย ยาก
มักหัวมัน
ยากกินหัวปลา เขาก็มักกินหัวปลาดุก
ปลาหลาย ขึ้นมา ปิ้งเอาไปเลี้ยงควาย
แซ่บพี่น้องเอ้ย
กินอยู่โคก
สองแม่ลูกแซ่บคือเก่า
จ้ำกับอัน ตำหน่อไม้ส้ม ก็แซ่บ ของคนเมื่อยเนาะ คนไป ครับติดมือ
เผ็ดเติบได้เฮา เฮาน่ะเผ็ดนะแม่ เจ้าบ่เผ็ดบ่ สิได้อำลาไปเพียงเท่านี้เลยพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง เฮาเผ็ดนะแม่ สู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อนที่ติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน สำหรับคลิปนี้ก็สบายดี